เอาละครับก็สวัสดีทุกคนเลยนะครับกรณีนะครับแล้วกลับมาในเกม Minecraft อีกแล้วนะครับแล้ววันนี้นะครับเราก็กลับมาเปิด Lucky Block เช่นเคยนะครับแล้ววันนี้นะครับเรากลับอยู่กับพี่บอยแค่กุยเช่นเคยแต่ว่าวันนี้ทุกคนอาจสังเกตเห็นว่าทำไมถึงไม่มีกล่องไม่มีบอสล่ะทำไมกันล่ะทำไมทำไมวะ
เพราะมันมีคนแถวนี้อยากขี่เฮลิคอปเตอร์ครับ
<laughs> เอาเหรอขี่หรือขับเหอะขี่แล้วมันพวกขี่ม้าขี่รถอันนี้มันขับเฮลิคอป อ๋อ
ต่างกันยังไง
เออว่ะก็เหมือนกันดีว่ะผิดเองเลย ก็ถ้าทุกคนอยากรู้เนี่ยผมไปสู้กับอะไรนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนบินไปดูกันซึ่งไปบอยขึ้นมาเลยเอ้ย
ไอ้
เดี๋ยวขับเองนะ
เอ้ย โอ้ย
เดี๋ยวขับเอง
โอ้ ย โอ้ย
เฮ้ยโอเคพร้อมแล้วมา
เนี่ย
จะรอดจะพัง ไป
หลงทางเลยเยอะ
เอ้ยเอ้ย
เอ้ย
มันขับยากเว้ย เอ้ยโอเคทางอยู่ข้างหน้าเดี๋ยวปรับมองไกลแป๊บนึง ไปแล้วไปแล้ว บังคับยังไงเนี่ย โอ้โหนี่ครับมาถึงแล้วลงจอดอ้ายลงจอดเองลงจอดไม่เป็นอ้าว <laughs> บินได้แต่ลงไม่เป็นโก้นี้นะครับแล้วก็มาสู้กับไดโนเสาร์กันนั่นเองนะครับผมซึ่งไดโนเสาร์ตัวนี้เนี่ยมีชื่อว่า ไทแรนโนซอรัสเหรอบอยอ่านดิเนี่ย
ไทเรโนซอรัส
อ๋อไทเรโนซอรัสซึ่งไดโนเสาร์นี้เนี่ยคือผมงงมากว่าทำไมมันถึงแบบไม่กัดไม่โจมตีเลยผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ
ทักทายเลย
นั่นแหละเนี่ยกดคลิกขวาทักทายมองหน้านะครับดูดีตาแบบน่ารักป๊อกแป๊กแล้ววันนี้นะครับแล้วก็เปิด Lucky Block ที่มีชื่อว่า Lucky Block Zeiyocraft กับ Lucky Block Fish กันนั่นเองโอเคซึ่งเราไม่เคยเปิด
ไอโยโหฮิ
Lucky Block นี้ใช่ไหมหรือเคยอันนี้ผมก็จำไม่ได้เหมือนกันนะครับงั้นเดี๋ยวเราก็มาเล่นเปิดดีกว่ามาวางละ มาวางเลยรู้ได้ว่าวางกล่องไหนเดียมกันเนี่ยปึ๊บโอ้โห กล่องเรืองงี้คืออะไรคืออะไรคืออะไรคือระเบิดโอ้โห อ้าว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่แล้วเอามาเดี๋ยวของตู้เฮ้ย
อะไรไม่ยุ่งเลยกู
เอามาอ้ายไม่เอามาเคลียร์ของนะไม่เอามาทับคิวรัวนะไม่เอามาทับคิวรัวนะ
เดี๋ยวกูเกิดใหม่ จริงไม่ทำเคลียร์ของมึงก็หายที่อยู่กูอะ
เอามาเฮ้ยเอาแค่เพชรก็พอแล้วอย่างนี้อย่างอื่นไม่ต้องการมาต่อไป อันนี้ผลไม้คอรัสกินได้ กินแล้วเพิ่มอ๋อกินแล้ว warp ได้เอามาทำไมวะเนี่ย อันนี้เป็นเกราะโอ้ยโล่ไม่ใช่เกราะฮะ
วิธีอันนี้คุ้มอันนี้คุ้มอันนี้คุ้ม อันนี้คุ้ม
โอ้โหอัน lucky fish villager ขอบคุณครับตีมาดิตีมาดิตีมาตีมาดิโอ้โหตีไม่เข้าเหรออุ้ยกากเทเรียบอยนี่แหละนัก PVP ตีไม่เข้าได้แค่นี้เหรออ่ะได้แค่นี้เหรอ
ลงแตกแน่ ลงแตกแน่
เอ้ยอย่าพอแล้ว
ลงแตก
<laughs>
ท้าทายเหรอท้าทาย
ต่อไป อันนี้นะโพโอเคเก็บไว้ครับเผื่อไว้หนี
พอไปเวอร์ชันนี้แล้วไม่คุ้นเลยวะ
มันแบบตีไม่รวมหมด 1.8.9 ไงเฮ้ยนี่อะไรอ่ะ มี damage ไหม damage 9แต่คือประเด็นคือมันอาจจะช้าหน่อยนะครับนี้2ทีตายแน่นอนฮะอะไรเนี่ยแลกอะไรเนี่ยฮะแลกอะไรไม่รู้ มาต่อไปเปิดปลาบ้าง เอา รองเท้าทอง
ปาไม่ได้
ปลาไม่ค่อยดีเหรอ
อุ้ย
อ้าวโอ้โห มาปุ๊บ
ดีเฮ้ย
อันนี้เป็นขวาน damage 9
ปลามันต้องลงม็อกม็อก
โอ้ยโอ้ยขโมยขวานแล้วบอยเอาขวานมาต้องให้ตามตลอดเสียเวลาจะมาขโมยขวานของเราเราไม่ให้หรอก
แป๊บ แป๊บ แป๊บ
มากล่อง100บวกกัน
<gasps>
ปึ๊บ อ่ะแน่นอนว่าเพชรทอยแน่นอน100บวกคือไม่ได้ระเบิดหรอกเห็นไหมผมบอกแล้ว อะไร จะอะไรมาอวยกันล่ะอะไร เอ้าอะไรของมันมันพูดแล้วมันก็มาตีเรางงเลยเนี่ยเฮ้ยโว้ยรอบเดียวตาย เฮ้ยอันนี้ก็ดีเว้ยเฮ้ย นี่แหละนี่แหละ โห บอกเลยรอบเดียวมึง
มึงก็คง
อ๋อ
มึงก็คงเหมือนกู
โอเคกูรู้แล้วเกาะเดียวกันนี่หว่ากูบอกว้าวอะไรเอาค้าง
<laughs> ไม่รู้อะไร อ๋อ
ได้อะไรกันเนี่ยโอเคหัวจริงด้วยมาต่อไป
ผมบอกปั๊บ
เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ อันนี้เป็น
อุ้ยนารุโตะ
มันดำมากเลยทุกคนมองไม่เห็น เห็นแล้วแต่อ่านไม่ออก <laughs> โอ้ยผมจะทิ้งขวานทำไมเนี่ยเดี๋ยวมันเก็บ ไม่เข้าอ่ะนะ
ป่าน่ะ
อุ้ยลืมเปิด monster เดี๋ยวผมบวกก่อนดีกว่าเพราะว่าผมแบบอยากชนะบอยว่ะผมบอกเลยผมเอาทุกอย่าง แล้วก็เอานี่ละกัน มาเอาเฮ้ย เอา ทำไมบวกไม่ได้อ่ะ อ๋อต้องใส่ในช่องคะต้องใส่ช่องไอ้นี่ของตัวเราอ๋อ
ไม่มีอะไรเลยวะ
แล้วก็ปลาอีกสัก8กล่องนะครับทุกคนนี่เอาปลาเอ็มเราบวกไม่ได้โอเคมากล่องบวกปึ๊บโอ้โหแร่พอแล้วเยอะแล้ว อันนี้น่าจะโชคดีนะ ปึ๊บนั่นไงโอ้โหอันนี้แหละ Lucky Potion สุดยอด ปึ๊บ
โอ้ชิต
อะไรเนี่ย damage 8โอ้โห แต่ว่าธนูน่าสนใจอ่ะเพชรไม่พอเอานี่ไงเพชรพอไหมเนี่ย พอ อะไร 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 เป็นอะไร
มึงอะล้อมึงอะอุ้ย
เดี๋ยวล้ออะไรล่ะเฮ้ย
เฮ้ย
อะไรอ่ะอุ้ยอ๋อกล่องไอ้นั่นอ้าวแล้วทำไมเป็นอย่างเงี้ย
เอ้า
The Server Admin
เฮียของหายแล้ว
เฮ้ย
เรื่องของหาย
อย่าตกใจหมดมันเป็น game mode 3 มาต่อไป
ชิบ
เฮ้ยจะว่าไปกล่องบวกคือของดีมากเลยอ่ะอันนี้เป็นคอย
อุ้ย
โอ้โห เพชรทองกันรัวๆเลยดูดิโอ้โห เต็มตัวจริงๆจังหวะนี้
เอาก็ตก
ปึ๊บ
โอ้ย
อะไรเนี่ยอันนี้เป็นเพชร
พี่
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยปิดก่อนปิดก่อนเอ้ย โอเคปิดแล้วมาต่อไป
อุ้ย กูได้บ๊อบ
คือไอ้กล่องไซเอ้ย
บ๊อบค้างไปแล้ว
ไซโยครับไซโย
เซิร์ฟค้าง เซิร์ฟค้างไปแล้วเซิร์ฟค้างไปแล้ว
อ้าวเซิร์ชค้างอ้าวโอเคครับกลับมากันต่อนะครับจากที่เมื่อกี้โอ้ยโอ้โหแล้วสุ่มของได้เดิมคือแบบตอนที่เราปิดมันย้อนเวลาอย่าเปิดได้ม็อบอีกนะเดี๋ยวเกมค้างอีกอันนี้ก่อม้าไม่เอาเอ้ยเดี๋ยวมันดู
เฮ้โอเคมาแล้ว โอ้
slow เดี๋ยวปิดก่อนปิดก่อน อันนี้หมวกอะไรอ่ะ คือผมว่ากล่องปลามันน่าจะดีสุดนะ อันนี้ ถามว่ามันดีไหมมันก็ไม่เท่าไหร่อะไม่เอาแล้วกัน
รู้ได้ไงรู้ไงไม่เท่าไหร่ได้ไงมึงรู้แล้วมั่ว
ก็โอ้โหอันเนี้ยดีให้บอยมาแลกนะครับโคตรคุ้ม <laughs> ปึ๊บว่างบอกกล่องปลานี่ไงรองเท้ารองเท้า100 บวกนี่แหละโอเค บอยได้ไอ้100 บวกกี่อันแล้วอะได้ไอ้ชุดพวกชุดก่อน100
ได้เหมือนกัน
บวกกี่อันแล้วอะ
ชุดเดียว
เฮ้ยฮู้ อันนี้อ๋อยังไม่มีโอเคกูได้มา3ชุดแล้วนะขาดหมวกแค่หมวกเดียวก็คือครบเซตแล้วนะ
เออมึงชนะไปแล้ว
กูได้กางเกงมาแล้วแต่ว่ากางเกงกูมีแล้วอะไม่บริจาคหรอก
ยินดีด้วยชนะแล้ว
อันนี้เป็นยาอะไรอะอันนี้เป็นยา
ไม่ป่าไม่ได้เลย
The Ultimate อะไรเนี่ย มันก็ได้อยู่นะแต่ผมบอกเลยคลิปนี้คือน่าจะรู้ผลแล้วว่าใครแพ้ใครชนะนะ
คลิปเอาหุ่นนี้
ว้ายโอ้โห burn baby burn <laughs> อะไรวะ
คลิปที่แล้วก็หุ่นนี้
คลิปที่แล้วก็พูดอย่างนี้แต่คลิปนี้อาจจะชนะของจริงรอดูได้เลย ปึ๊บโอ้โหไฟโอ้โห
จ้า อุ้ย
ทำไม lucky block ทำไม lucky block ปลาเปิดได้ไฟล่ะมันต้องได้น้ำสิอันนี้อะไรอ่ะอ๋อได้คืนมา2กล่อง ฟองน้ำขอบคุณครับก่อหนัง
ชุด
การป้องกัน2ไม่เอา
ไอชุดเกราะนี่มันได้มาจากอันไหนวะ
ชุดเกราะอะไร
ก็บอกแล้วนี่มันได้มาจากไหนนะ
มันได้มาจากกล่องปลาไง โอ้ยโอ้โห
อ๋อหมดแล้ว
อุ้ยอะไรเนี่ยโอ้โหไอ้นี่โหดกันไดโนเสาร์อีกโอ้โหอุ้ยกล่องผมจะแตกวะเนี่ยอ๋อลืมไปว่ามันไม่สามารถทำลายได้โอเค อะไรกัดเนี่ย
ปลากูหมดแล้วนะ
ปลาหมดแล้วเหรอ
ใช่
โอเค ปึ๊บอันนี้มีแล้วเอ้ยไม่เอาอย่าเพิ่งทิ้งเดี๋ยวมีคนมาเก็บไม่เอาไม่เอาไม่ยอมไม่ยอม
คุณคิดว่าผมเป็นคนชอบเก็บของจากพื้นเหรอไม่เหมือนคุณนะ
อันนี้ ใช่ หุ้ยผมจำได้มีคน damage 101ใช่ปะใช่ปะใช่ปะ
เอาละ
ใช่ damage 200ไหนใช่ไหมต้องลอง ปั๊บ อ้าวเอ้ยใครไอหมาอะอะไรฮะตายไปหมด beacon damage 200ไว้น้อง
นี่
<laughs>
เอาไอ้นี่เอาไอ้นี่
อ้าว damage เท่าไหร่อ่ะไอ้ดาบไอ้เมื่อกี้ขวานบอลน่ะ
12
12โอ้โห12ยังตีเอาตายแย่แล้ว
เออ
อันนี้อะไร super fish กล่องบวก โอ้โห เพชร
เอโตชอตโตมาเต
ดวงดีจริงๆ ผมเอ้ย beacon อีกแล้วอันนี้น่าจะอันเดียวกันเลย beacon power damage 200แต่ว่าถ้าจำไม่ผิดเนี่ยคือถ้าใครตีใครก่อนเนี่ยก็คือคนนั้นจะแบบเสียเปรียบก่อนเพราะว่าเกาะมันจะท้อน200นะครับทุกคนไม่ใช่อะไรหรอก
ก็รู้ดิกูก็ไม่ตีไง
<laughs> มาผมเหลือเยอะมากเลยตอนนี้อันนี้ดาบ
จะหมดแล้วนะ
damage
หมดแล้ว
50มึงหมดแล้วกูเหลืออีกตั้งประมาณ30กว่ากล่องเนี่ย <laughs> โอเค รอบนี้บอยเปิดเร็วสตาร์ทอะไรอ่ะฮะ โอเชียอะไรของมันวะ อันนี้รองเท้ามีแล้ว
เฮ้ยหยาบคายหยาบคายหยาบคาย
อันนี้คือบอยมีแค่ชุด2ชุดใช่ไหมที่ใส่อยู่เนี่ย3ชุดเหรอ เฮ้ย
อ่ะ
มันมีเหมือนเราเลยอะแย่แล้ว มาต่อไป คือผมไม่น่าจะหวังกับกล่องนี้ได้หรอกเพราะว่ากล่องนี้มันก็
มี ช็อกโกแลตด้วยดิ
ช็อกโกแลตไหน
นี่
อ๋อกินแล้วได้อะไรอ๋อแค่กินเฉยๆเค้กช็อกโกแลตไม่อร่อยเลยไม่อร่อยนี่แสดงว่าบอยทำมาต่อไป
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ ถามว่ามันโหดไหมมันก็ มาถามว่ามันโหดไหมมันก็ ผมว่าเกาะไอ้นี่โหดกว่าเนี่ยเกาะของฟิตเนี่ย ไปต่อไปกล่องโอ้โห ปึ๊บ ได้มาเพิ่มอีกอันนี้
โอ้ได้มา
กล่องลบเดี๋ยวเฮ้ยอันนี้ดาบ damage 8กล่องลบครับผมทุกคน เฮ้ยซอมบี้อะไรฮะรอบเดียวตายเว้ยนี่ได้หมวกมาแล้วเฮ้ยเดี๋ยวนะหมวกอันนี้เจ็บไปดี เดี๋ยวก่อน
โอ้
หมวกเพชรเราดีกว่านะ มาใกล้หมดแล้ว11กล่องเสี่ยงโชค ได้ emerald คือพอเราเปิด lucky block ส่วน lucky block นี่คือแบบเพชรทองแบบเยอะมากๆเลย
ไม่เถียง
อันนี้ friendly creeper friendly จริงเปล่า เออ friendly จริง <laughs> น่ารักดี creeper อันนี้เป็นจอบชมพู damage 1อันนี้กล่องลบแน่เลยนะกูว่าแล้ว
เดี๋ยวดิที่เปิดช้า
ก็รีบอยู่เนี่ยเอ้ยอย่ามากวนสิ
เออ
ไม่มีอะไรทำเดี๋ยวนี่ไปจัดของรอสิ
จะเสร็จแล้ว
อ๋อเหรอจัดเร็วจังแสดงว่าของน้อยโอ้โหของน้อยอย่างนี้แสดงว่ารู้ผลแล้วเนี่ยรู้ผลแล้วมั้ง
เฮ้ยลืมคราฟโลมันคราฟอ่ะ
ครับโหลดทำไม
มันคราฟเสก
มีเหล็กเหรอ
เสก เสกเลย
โอ้ยโอ้โหโอเคมาทุกคนกล่องสุดท้าย ปึ๊บนั่นไง กล่องสุดท้ายได้เป็นได้ยานี่มาก็ได้อยู่นะครับโอเคตอนนี้ผมเปิดมาแล้วทุกคนเดี๋ยวเราก็ไปจัดของรู้สึกกับบอสอะไรนะไทแลนด์โซลัสใช่ไหม
ไทแรนโนซอรัส
<laughs> เออนั่นแหละไปกันเลยเอาละครับตอนนี้พวกเราจัดของเสร็จแล้วผมไปสู้กับบอสกันแล้วนะครับก็แล้วสู้กันอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ลองสอนผมใช่ไหมเนาะโอเคมาพร้อมหรือยัง <laughs> อะไร พร้อมหรือยัง
พร้อมก็ได้
โอเคถ้าพร้อมแล้วก็กินบัฟไปดีกว่านะครับเดี๋ยวรอแป๊บนึงเดี๋ยวกินบัฟก่อน โอเค แป๊บนึงนะไม่รู้ว่าไดโนเสาร์ของเราเนี่ยโหดหรือเปล่านะครับผมอ่ะเดี๋ยวอ้าวกูมีอะไรให้กินวะเนี่ยอ่ะ
เร็วๆให้ไวให้ไวกินให้ไว
กูมีแค่ขวดยานี่แหละปึ๊บปึ๊บแล้วก็นี่อันนึงโอเคแค่นี้แหละไปพร้อมแล้วไปสู้กันเลย
ชิบหาย
ไปเลยมาแล้วไดโนเสาร์มาจะโหดสักแค่ไหนกัน
ตกชิบหาย วู้ไดโนเสาร์ทีเล็กว้า
ไม่มีลูกธนูอ่ะโอ้โหแลกลูกธนูมาแต่
ว
ไม่มีธนู
อุ้ย
มาแล้วโอ้โหอ้าวมันไม่ตีเรา <laughs> มันตีบอย
ตีกู
เอาทำไมมันเดินอย่างเงี้ยโอ้โห เดี๋ยว
ทีเล็กขาวทีเล็กขาว
บอย เออมันตีแรงมากเลยนะเนี่ยเฮ้ยจะตายจะตายจะตายเฮ้ย
ฟรีฟรี
เฮ้ยโอ้โห ทำไงดีวะคือผมไม่มีของอะไรเลยอ่ะขอลูกธนูหน่อย ขอเอาไม่ขอลูกเดียวลูกเดียว
ฮะไม่มีหมดแล้ว หมดแล้วเหมือนกัน
เอา <laughs> แล้วจะทำไงทีนี้เข้าไปหาไม่ได้เลยเข้าไปตายได้เลยเอ้ยเอ้ยโอเคเข้าได้แล้วโอ้โหติดเชิงช้า
เห็น
โอ้ตาย
ไม่มันตีกูเข้าเลย
เฮ้ย
ว้า
มันโหดมากเลยอะเอาอะไรยาอะไรดีปะตัวเองดีวะเนี่ย เฮ้ยยานี้กันเออวิ่งเร็ววิ่งเร็วโอ้ยวิ่งเร็ววิ่งเร็วก็ไปช่วยโอ้ มันกัดไกลจังวะ ต้องทุ่มสุดตัวทุกคน มา
อืม
อันนี้น่าจะชนะแล้วปั๊บปั๊บปั๊บโอ้ย มันแรงจังวะ
เฮ้ย แรงแรงมาก
โอ้
อ้าว
ทุกคนอย่าลืมนะว่าบอยยังไม่ตาย ไม่ไหวแล้วต้องใส่เต็มแล้วไม่ไหวแล้วนะ
ทำไมไม่ที่ขวาวะโอ้
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วเอายาไปกินนั่นแหละซอมบี้ช่วยด้วย
เรียกลูกน้องมาเรียกมาช่วยกูตีตัวเองเนี่ยบ้าวเนี่ย
นี่ลูกธนูลูกธนูเฮ้ยเดี๋ยวโอ้ยใกล้ตายแล้วใกล้ตายแล้วใกล้ตายแล้วเราใกล้ตายแล้วไม่ใช่มันนะโอ้
โอ้ เลือแตก โอ้ย เลือแตกเลือแตก
มันจะโหดไปแดกวะเนี่ยนี่ขนาดมีข้อกูทาเบน200เนี่ย บอยเอ้ยไม่ได้ลูกธนูไปตกเลยเอ้ยยิงเล่นเลย
โอ้ยโล่แตก
ว่ามีโล่กูไม่ใช่วะมึงไม่บอกว่ากูใช้โล่วะกูลืม
พูดไปแล้วให้ใช้โล่ไม่ใช้ไม่ฟังเวงมึงไม่ใส่ใจ
พูดตอนไหนวะ ไม่ได้ฟัง
แต่โล่แตกแล้วอะแป๊บเดียวก็แตกแล้ว
กันอยู่กันอยู่
โอ้ กูไม่กันมึง
เดี๋ยวบอยอย่าเพิ่งตีอย่าเพิ่งตี แป๊บนึงเดี๋ยวผมจะเปิด barrier ทุกคน คือถ้าไม่เปิดแบบไม่ไหวมาเปิด barrier แล้วนี่แหละสู้ได้แล้วโอเคสู้ได้เอาเดินไม่ได้ปะเอา
โอ้
ตาย โอ้ยพิมพ์ผิดกูยอมได้ไหม
มึงก็ต้องยอมแหละมึงปรับซะ
โอ้โหไม่ไหวไอ้ทุกคนผมขอยอมนะผมซื้อไดโนเสาร์ไม่ไหวจริงๆคือแบบผมใส่เต็มไปเดียวทุกคนโอ้โหคือแบบขนาดผมใส่เต็มยังสู้ไม่ได้เลยคือแบบมันตีแรงมากๆอ่ะคลิปนี้เราก็แพ้กันไดโนเสาร์ไปนะครับผมมาต่อไปเป็นศึกของเราอะไรบอยศึกของเราพร้อมหรือยัง
เอาโล่มา เออ
โอเคถ้าพร้อมแล้วก็เริ่มไปเลยมา ย่าโอ้ยเดี๋ยวแย่แล้วแย่แล้วแย่แล้วโอ้ยลืมเอ้ย
Come on
คอมอนอ้ายเดี๋ยว อ้าย
ชนะไม่นับเลยไม่มีสิทธิ์นะครับ
อ้าวเฮ้ยไม่ตายเหรอ เมื่อกี้มึงจะวิ่งมาตีกูหรือเปล่า อ่ะ ไม่เข้าเหรอ เอาก็เข้าอยู่ดีโอเคก็คือว่าใครตีก่อนชนะเมื่อกี้ผม รีบไปหน่อยแบบลนอ่ะนั่นแหละ
สามคลิปแล้วนะชนะ3คลิปติดแล้วนะ
โอ้โหคลิปนี้โอ้โหคือแบบว่า อย่างนี้ละแพ้สองอย่างเลยโอ้ยเรา
เดี๋ยว
ก็อย่างที่เคยบอกนะครับว่าแพ้ชนะไม่สำคัญนะครับผม
ว้าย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 
โอเคก็แพ้ชนะไม่สำคัญนะทุกคนโอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์และสอนมาเจอคลิปนะครับบ๊ายบายบายหน่อย
จอ ลูกกระจอก ตาย